ไม่ออก
แนะนำให้ซื้อโพลารอยด์มา
ให้ชาเคาะให้ชาเคาะ
ใส่ฟิล์มใหม่ยังหรือว่า ไม่เปลี่ยนใหม่ใส่เครื่องนี้ไหมตัวเองเผื่อมันเสียอีกใส่เครื่องนี้แล้วถ่ายให้หมดอ่ะ
แล้วแต่แขน
ไม่ คือกดไว้ balance แล้วแบบ เลวร้าย
ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ เขาไปฟิตเนสกันชายไม่ได้ไปเลย
อ่ะเสาร์อาทิตย์นี้ว่างไง
เออเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ศุกร์เสาร์ว่างเชียร์
ถ่ายอีกไหมไม่ถ่ายไม่จับกล้องแล้ว
จับกล้องแล้วก็จับปากกาอีกอะ